โัวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคกระหันตัสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น มาบัดนี้ถึงเวลาฟังธรรมได้เวลานั่งสมาธิภาวนาการน,นั่งสมาธิภาวนาให้หัดนั่งขัดสมาธิการน,นั่งขัดสมาธิธนี้ให้เอาขาซ้ายขึ้นไปทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงแล้วก็หลับตาเมกบาลิกรมภาวนาวันนี้ให้เล็กถึงมรณะกรรมฐานคำว่ามรณะกรรมฐานกรรมาฐานเคยความตายนี้ ถ้าจะว่ายังหนึ่งก็เรียกว่าเป็นยอดกรรมฐานเพราะคนเราและสัตว์โลกทั้งหลายนั้นที่เกิดมาแล้วบันสุดท้ายคือความตายความตายหรือตายไม่ใช่เพียงแค่คำพูดเวลาสัตว์จะตายก็ดีคนจะตายก็ตาม แต่ว่าการตายของคนเหล่านั้นไม่เหมือนกันบางคนก็ตายอุปัทวัเหตุภัยต่างๆก็มีเยอะแยะนับไม่ถ้วนบางคนก็โรคภัไยไข้เจ็บตามฤดูกาลก็ตายได้บางคนก็แก่ชรา ด้วยอำนาจแกชาลาไม่มียากแก้ก็ตายไปก็มีบางคนนั้นเกิดมายังไม่ใหญ่โตเท่าไหร่เกิดวันนั้นตายวันนั้นก็มีตายทั้งแม่ทั้งโลกก็มีความตายนี่นับว่าเป็นภัยอันใหญ่หลวงที่สุด คนโบราณจึงตั้งชื่อให้ความตายนี้ว่าเป็นพยาใหญ่ให้ชื่อว่าพระยามัจจุราชคือความตายแต่เราจะไปมัวกลัวความตายไม่ทำความเทียนละกิเลสไม่นั่งภาวานาปฏิบัติบูชาให้มันข้ามพ้นจากภพชาติเสียก่อนจึงให้ตาย ถ้าตายเวลานี้จิตใจยังไม่หลุดไม่พ้อนออกจากกิเลสลาะโทสะโมหะแล้วได้ชื่อว่าตายไม่แล้วตายไม่จบตายไม่จริงจองตั้งใจปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนาตั้งแต่นี้ต่อไปช่วชีวิตของเราแต่และผู้คล ราบชีวิตของคนเ่านั้นตัวเองจะกะเจนเอาว่าจะให้ได้เท่านั้นเท่านี้จึงจะตายไม่ได้หรือคนอื่นจะลองขอสวดมนต์ภาวนาขอให้คนนั้นอายุได้เท่านั้นเท่านี้จึงให้ตายมันก็ไม่ได้มันกัน มรณะาภาัยนี้เมื่อมาถึงบุคคลผู้ใดยทยามัจเจลาหรือมรณะความตายเขาไม่ได้กลัวเขาไม่ได้มีความเมตตาว่าคนนั้นเป็นหญิงคนนั้นเป็นชายเขาไม่ว่าคนนั้นคนดีวิเศษละกีเลสให้หมดไปขึ้นไปมันก็ไม่ยกเว้น สร,รมณะคือครามก็ไม่ยกเว้นอุบาจกอุบาสิกาก็ไม่ยกเว้นแม้จะเป็นเท่าพยามหากระัใหญ่สูงใหญ่โตปันใดในโลกมนุษย์พยามัจ,จุลาคือความตายไม่มีการยกเว้นให้เราเข้าใจว่าตัวเราทุกวันนี้ เรานอนหลับโยกก็พืื่อนอนหลับรอท่าความตายจงกำหนดให้ดีเรียกว,ว่ามรลนังเมภาวิสติมรลณะ,ะความตายเรามักจะคิดว่าเรานอนสบายเอาความสุขสบายแท่ที่จยูนอนรอวันตายแล้วเวลาตายมันก็เหมือนเรานอนนั่นแหละแต่ว่า จิตมันยังไม่ออกจากล่างความตายนั้นแล้ว่าจิตมันออกจากล่างแล้วเด็ตใจคนเหลานั้นเมื่อมันออกจากสาลีละร่างกายอันนี้แล้วไม่มีใครรู้เห็นไปได้ทุกทิศทุกทางจงเมื่เตินจิตเตินใจดวงนี้เมื่อยังไม่ถึงเวลาตายว่า มารานังเมภาวิชติเราต้องตายคนทั้งหลายต้องตายสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าสัตว์บกสัตว์น้ำตายด้วยกันทางนั้นความตายนี้ไม่เมฆายลบยู่แต่ว่าผู้จะมาเลกมาเจริญทุกเจรณาให้เห็นแจ้งซึ่งความตายนี้ไม่ค่อยจะมี บางคนถ้ามนสติปัญญาน้อยก็มักจะไปกลัวความตายเพียงจะเอามานึกมาพิจารณาเป็นธรรมฐานสอนใจว่าเราจะต้องตายก็นึกไม่ได้ถ้านึกเจริญก็กลัวมันตายเร็วเข้าเพราะตัวเองยังไม่อยากตายเป็นอย่างนี้ก็มี แต่ว่าให้คนเราทุกคนเล็กให้ได้จเจริญให้ได้ว่าคนตายไม่หนีไม่พ้นจะลบลีบกท่าไหนก็ไม่พ้นลบไปเธอเลีกไปเธอพ้อนเวลาเด็กเวลาหนุ่มตายก็มี้นเวลาหนุ่มแข็งแรงปานกลางคนตายก็มี เลยตามกลางไปเลยอายุสี่สิบปีห้าสิบปีไปก็ตายได้ทั้งนั้นหกสิบปีก็ตายเจ็ดสิบปีก็ตายแปดสิบปีก็ตายเก้าสิบปีก็ตายเก้าสิบเก้าปีก็ตายร้อยปีก็ตายเลยร้อยปีไปสักกี่ปีก็ตาย เมื่อยังไม่ตายเหมือนกับว่ามีลทธิ์มีอำนาจมีวาสนาถ้าไม่กลัวใครข้าใหญ่ก็ใหญ่ไปเถอะถ้าความตายมาถึงเข่าแล้วตัวพิธิมานะที่โวดลู้โอดฉันลลดโอดดิบโอดดีนั้นตายทั้งนั้นแหละ สู้กับความตายไม่มีถาดไม่มีใครสู้ใครจะมีอาวุธยุทธภัณฑ์แบบไหนก็ตามสู้ไม่ได้สู้ตายแล้วก็ได้สู้ไม่ให้ตายนั้นไม่ได้แต่นั้นต้องเด็กต้องเจริญในจิตในใจนี้ให้เข้าใจสอนจิตใจของตนให้ได้ในมรณะกรรมฐาน อันมรณะกรรมฐานที่ว่าเป็นอุบายภาวนามันไม่ใช่เพียงแต่เรานึกว่าตายไปหรือว่ามรณังเมภาวิปตสิเนิกจบแล้วก็แล้วเท่านั้นมันไม่พอเอามาคิดมาพิจารณาเพ่งมองในจิตในใจกำหนดให้โล้แจ้งในจิตในใจของตัวเองจริงๆการโลกจักโล้แจ้งโล้จริง จอมจิตใจโลิกละกิเลสความกอดโลภหลงอวิชชาตัณหาในใจได้จงจัดว่าบรรลุมรณะกรรมฐานสูงสุดดัมเข้าถึงความสลดสังเวยเมื่อตัวจะตายก็าตามคนคนเห็นคนอื่นตายก็าตามดันได้ความสลดสังเวย ไม่ใช่กลัวาตายเท่านั้นพอเอาให้มันได้สลดสังเวชว่าคนเราก็ตามสัตว์ทั้งหลายก็ตามมันหนีตายไม่พ้นหลบตายไม่พ้นหลีตายก็ไม่พ้นหลบไปไหนก็ตายเมืองผ้าเหลืองผ้าตาสาวะพัดก็ตายเมืองผ้าขาวก็ตายนุ่งผ้าเขียวก็ตาย ตายได้ทั้งนั้นแต่ก็ตายหนุ่มก็ตายเด็กก็ตายพระก็ตายเลนก,ก็ตายผ่าขาวนางชีตายได้ทั้งนั้นเมื่อถึงเวลาเดี๋ยวนี้มันยังไม่ถึงเวลาคือเวลาบุญกุศลยังมีอยู่คนเรายังมีชีวิตลมหายใจอยู่คือว่านี่แหละเป็นบนุญ เราจะภาวนาพุโทโธพุธโทโธก็ได้เมื่อยังไม่ตายถ้าถึงวันเวลาตายแล้วมันภาวนาไม่ได้มันปันป่วนหมดเลยตัวเองก็ทุ้นทลรายเจ็บปวดทุกขเวทนาถ้าผู้ใดาตายเพราะอุปัฏวัยเหตุถ้ามันตายตจบไปทีเดียวก็ไม่มีเรื่อง แต่มันตายไปครึ่งหนึ่งกลางหนึ่งยยึดใจยังคลองล่างอยู่มันทุกข์เราไว้ทุกขเวทนาใครทำอะไรอะไรให้มันไม่ถูกใจทั้งนั้นแหละก็ตัวจะตายมันก็เป็นอย่าง,งนั้นจงเตกจงจเจริญไว้ทำให้แจ้งในในมรณะ,ะกรรมฐา,าน ด้วยประการทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอะไรเอาให้มันทันตายเมื่อใดก็ไม่ต้องไปร้องให้น้ำตาไหลเหมือนคนบางคนไม่ต้องบนเพ้อลำไหลจงตั้งอกตั้งใจสงบจิตสงบใจ ได้ให้เวทออกวิจารท่านว่าให้มีสติสติต็คือว่าจิตใจตัวเองเตือนใจของตัวเองได้เรียกว่ามีสติคนเราบางคนเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่ายังไม่ถึงตายก็ตามเมื่อมันเจ็บเข้ามามากๆจิตใจมันก็ไม่เป็นที่ตั้งได้ ว่าวุ่นไปหมดลอกบางอย่างบางประการก่อนจะตายมันลองมันคางมันม่มีที่อยู่แลละนั่นแหละเมื่อภัยอันตรายเช่นนั้นมาถึงเข้าเจตใจที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันเืได้หรือยังปล่อยวางได้หรือยังเมื่อถึงเวลานั้น ถ้าจิตนี้ยังพูดว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ก็จะมานมวนอนหลับนอนฝันอยู่ไม่ได้ต้องเติมขึ้นลกขึ้นภาวนาต้องทำเทียนปฏิบัติบูชาภาวนาให้มันจริงจังในหวัวใจจนถึงขั้นรลังับ ดับความง่วงเฮาเฮานอนพุ่งซ่านลำคาญได้หมดความที่เกียจที่ค้านมักง่ายในหัวใจไม่ให้มีภาวนาเลิกละแก้ไขได้หมดเดินเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถม,มองเห็นภัยอันตรายเมื่อความตายมาถึงเข้า อย่างว่าโยนโย,เ,ย,ยวเวลามันจะตายเกิดเป็นลมเป็นแรงขึ้นมาหัวใจวายก็โยนโยูยมยันก็ล้มตึงลงมาตายไปเลยแก้ไม่ทันไม่มีทางแก้จะไปยิ่งหาหมอหาหมอที่ไหนไม่ทันล้มลงก็ตาย หน้าแลตาตายไปหมดตายอย่างนั้นข่าไม่เอาตายอย่างนี้ข่าไม่เอาไม่ได้ตายอย่างใดก็จำเปนต้องเอาละต้องตายละเนื้อให้ได้เจริญให้ได้ในใจสอนตัวสอนใจให้ได้สอนคนอื่นนี่ยังสู้สอนตนไม่ได้ ตัวเองนั่นแหละสอนได้ยากมันไม่ค่อยฟังดันดื้อไปอย่างนั้นแหละเอาให้มันทันเอาให้มันได้เอาให้มันถึงเอาจนไม่ต้องไปถามใครพระพุทธเจ้าตัดเทศนาธรรมไว้แปดหมื่นสี่พันประธรรมคันคือให้ตัวเองเอาไปสอนตัวเอง ไม่ใช่ว่ามีหนังสือมีพระธรรมอยู่แล้วก็ตั้งไว้เฉยๆสอนตัวไม่ได้ิเลสราคะในใจก็เลิกไม่ได้ละไม่ได้คือว่าไม่นึกถึงความตายเมื่อความตายมาถึงเข้าได้อะไรพ่อแม่พี่น้องญอาติกาวงสาสามีภรรยาลูกเต้าหลานเหลน รัดสินเงินทองเลือกสวนไล่นาบ้านเรียนตึกลามเอาไปได้ที่ไหนเทศใมันเห็นมองให้ได้พิจารณาให้มันเห็นแจ้งในจิตเมื่มาแต่งแต่เมื่อมาเกิดมีอัเมีสตางมีวัตถุเข,ข้าของอะไรติดตัวมาเมื่อเกิด ไม่เห็นมีอะไรติดตัวมาได้แต่น้ำเลือดน้ำเหลืองอาบน้ำเลือดน้ำเหลืองออกมาได้แต่หนังหุ้มกระดูกมาเท่านี้แหละตายไปก็ยิ่งหลายหนังหุ้มกระดูกนี่กระดูกนี่กิดมนุษย์ที่ยังไม่ตายเขาก็เผาทีทีกระดูกไปตามเรื่อง ไปไใมใ่ได้ทางนั้นทำไมจึงห่วงหน้าห่วงหลังอยุดตกจารย์เตือนจิตใจดวงผู้โลภในตัวในใจให้มันเตือนขึ้นท้ามันลกขึ้นทำความเพียรภาวนาให้มันหายเน่เขาเบาปัญญาเสียที ้มันละกิเลสโลเลในหัวใจนี่ให้มันได้เสียทีดังน,นั้นอุบายต่างๆนี่แหละเรียกว่าเตือนใจด้วยมรณะกรรมฐานอย่าได้สมาธิก็จะมีแต่ความสุขความเจริญในทางพุทธศาสนา ดังสแสดงมาก็ชมควรด้วยกาละเบลาเอวังก็มีด้วยประกาละชนลีตัพติตโยวิวัตชันตุสพพะโลคโคนัสตุมาเตปวัตวตวันตราโยโตคีเทคายุโกภาอภิวาธนาซิริษณิจังวุทธาปจา,ายิโนโ ยะตาโรธรรมาวันติอายุวนโนสุข,ขงงังสาฬังการนั่งสมาธิภาวน,นานี้ตัง้งอาศัยความเพียรความมัน่นคำว,ว่าความเพียรความมั่นความขย,ยนันความไม่อ้างการอ้างเวลา ไม่ว่าจะเป็นเช้าสายบ่ายค่ากลางคืนกลางวันตั้งใจภาวนาอยู่ทุกเวลานั่งก็ภา,าวนานั่งแบบไหนก็ภา,าวนาเดินก็ภา,าวนาเดินแบบไหนก็ให้เล็กภาวนาอยู่เดินไปมาที่ไหน หรือไปลถไปลาก็ภาวนาไปเดินไปบินธบาตก็ภาวนาไปกลับจากบินธบาตก็ภาวนามาขึ้นเขาก็ไม่ต้องบนว่ามันเหน็ดเหนื่อยเมื่อหิวถ้าภาวนาเลื่อยมาความเหน็ดเหนื่อยเมื่อหิวมันจะหายไป จิตใจที่ภาวนาอยู่เนืองนิจิตต่อกันไปตาตุกก่าวเขาองทรงตัดว่านั่นเป็นคนไม่สมาบคนที่ประมาทมัเมานั้นคือไม่นึกภาวนาในใจไม่นึกว่าเราเกิดมาแล้วต้องมีความตายเป็นผลที่สุด ไม่ใช่เราจะมาอยู่อย่างนี้ตลอดทั่วฟ้าดินสลายเกิดมาแล้วต้องตายอย่างมากที่สุดก็เก้าสิดเก้าปีไม่เต็มก็ตายกันไปแล้วนั่นแหละมรณะกรรมฐานมารณะกรรมฐานนี้ใครจะไปเล่นกับไม่ได้ ท่านว่าความตายเป็นเสนาอันใหญ่ไม่มีมนย์พวกไหนจะมาลบลาค่าฟันกับพยามัจจุลาชท้ายแท้ทั้งนั้นพยามัจจุราชคือความตายเขาเป็นใหญ่ในโลกนี้ถ้าเกิดมาแล้วต้องมีความตาย ทางที่จะพ้นจากความตายก็คือว่าให้มีความเทียนความหมั่นความขยันขันแข็งอย่าได้มีความทอถอยในดวงใจนมืน้อมภาวนาอยู่กายกตาสติกามฐานมีผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นเป็นย่างนี้ก็ให้กำหนดพิจะะารณา ลองโสอาสุภกรรมฐานร่างกายของคนเราทุกคนอย่าไปทพ่งมองว่าสวยงามให้เห็นว่าเต็มไปด้วยโทุกโพโลโหิตแล้วเนื้อหนังมันห้มอยู่ปิดบังไม่ให้น้ำเลือดน้ำเหลืองไหลออกมาโดยทเวลา <c oughs> ร่างกายของคนเราไปกระทบกระเทือนอะไรเข้าเกิดหนังแตกนิดหน่อยก็เลือดไหลออกมานิดหน่อยถ้าแตกมากขาดมากก็เลือดไหลออกมากถ้าเลือดไม่โยในร่างกายแล้วไม่มีเลือดบุคคลนั้นก็ถึงซึ่งความตาย วิเวของคนรเราล่อแหลมต่อความตายตลอดเวลาต้องนึกให้ได้จเจริญให้ได้ภาวานาให้มันเห็นแจ้งอยู่ในความตายราพุทธองค์ท่านตรัสว่าอันความตายนี้อย่าได้พากันประมาทจงนึกงจงเจริญ <c oughs> ให้ได้ว่า